สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยตามมาในลุคแสบๆซนๆซ่าๆใสๆอะไรกันนะคะลุคนี้นะคะก็เป็นลุคที่ใช้เครื่องสำอางจากเซเว่นแต่งทั้งหมดเลยนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเซเว่นเดี๋ยวนี้นะคะมีเครื่องสำอางสกินแคร์อะไรเยอะแยะมากมายเราหยิบมา create ลุคสนุกๆแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็เทคนิคการแต่งเนี่ยไม่ยากเลยไปเริ่มกันเลยค่ะ แต่ซื้อมาเยอะมากเฮ้ยจริงๆเอ้ยตอนนี้มันเริ่มเซ็ตตัวแล้วว่ามันมันไม่ค่อยวอกอ่ะมันน้อยลงแล้วอ่ะพอมันหลายอย่างรวมกันมันผนึกกำลังกันอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าแบบเป็น feel หน้าเป๊ะเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อความโง่
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
มาเริ่มกันที่ขั้นตอนการบำรุงผิวก่อนเลยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยก็รวบรวมเอาหลายๆตัวที่แบบทั้งมาใหม่ทั้งตัวที่ชอบด้วยนะคะ มาแต่งในลุคนี้ แต่ว่าขั้นตอนการบำรุงผิวเนี่ยจะเลือกเอาตัวที่ชอบที่ลองใช้แล้วแล้วรู้สึกว่าเออรอด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผิวมันไม่ไหวต่อการแต่งต่อการแกะลองนะคะ <laughs> ไอตาเนี่ยเลือกเป็นของ Clear Face ทั้งสองตัวเลยนะคะ เพราะว่ารักคู่เลือกไม่ไหว แล้วก็มันก็แอบแตกต่างกันในแง่ของเรื่องแบบว่าผลที่ได้อะไรเงี้ยก็เลยจะเอามาเมาให้เพื่อนๆฟังกันด้วยค่ะตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้เลย Clear Face Soothing with C Hya Collagen Gel นะคะ แค่ฟังชื่อนะคะก็รู้เลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ นี่เขาจะเป็นเนื้อเจลประมาณนี้นะคะ แต่เวลาเราใช้จริงๆ เราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะทุกคนไอตาก็บีบออกมาให้ดูเป็นเนื้อเจลออกสีส้มอ่อนๆบางๆนะคะ เวลาทาเราก็ทาลงทั่วหน้า เดี๋ยวที่เหลือเยอะๆเนี่ยไอตาจะทาคอไปด้วยทาตัวไปด้วยนะคะ เพราะว่า soothing พวกนี้เนี่ยสามารถทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ พอทาลงไปเนี่ยเขาจะเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อเจลแต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นเจลที่แบบเป็นดึงๆนะคะ เขาจะเป็นเนื้อที่แบบว่าซึมซาบง่ายแล้วก็ทาแล้วไม่เป็นขุยด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ตามชื่อเขาเลยนะคะ มีทั้งวิตซีแล้วก็มีทั้งไฮยานะคะ วิตซีจะช่วยทำให้หน้าดู bright ขึ้นมา แล้วก็ไฮยาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะเนี่ยไอตาเกลี่ยลงบนผิวเสร็จแล้วตอนนี้ก็เริ่มซึมไปแล้วนะคะเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะบนผิวเลยนะคะ ตัวนี้ทาง่ายมากๆ เพราะว่าเขาเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากอย่างหน้าร้อนก็ร้อนมากแม้กระทั่งช่วงนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าผิวเนี่ยจะมาเหนียวเหนอะหนะไม่ได้เพราะว่าฝนตกปุ๊บอากาศยิ่งชื้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทาง่ายทาได้ทั้งผิวหน้าผิวกายเลยทีเดียวค่ะ เขาเนี่ยช่วยลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวโทรมให้ดูใสแล้วก็สุขภาพดี เขาไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แค่ สี่สิบเก้า บาทจากเซเว่นเท่านั้น แล้วก็อีกตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเด็ดที่ตามมีติดบ้านตลอดเลยนะคะ ต้องมี Clear Face Soothing Kiwi Aloe Gel นะคะ ตัวนี้ตาแนะนำเลยนะคะว่าเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านเลยจ้า ไม่ใช่แค่ทาผิวหน้าได้อย่างเดียวนะคะ บริเวณอื่นๆ ผิวกายที่แห้งกร้านลอกเป็นขุย หรือว่าบางบริเวณที่เราอยากจะดูแลเป็นพิเศษ เช่นข้อศอกตาตุ่มหัวเข่าอะไรเงี้ยที่มันดำคล้ำหรือว่าแห้งกร้านนะคะ ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของกีวีนะคะ ซึ่งช่วยลดการอักเสบของสิว แล้วก็อะโลเวล่าเนี่ยช่วยปลอบประโลมผิว บางทีเนี่ยเราไปเจอแดดแรงๆมาแล้วผิวโดนทำร้าย มันจะแห้งๆกันๆผิวมันจะร้อนๆเราทาตัวนี้ช่วยได้นะคะ ทาผิวหน้าผิวกายได้ทั้งหมดเลยค่ะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นผิวไหม้ผิวแห้ง ผิวโทรมผิวเสีย ผิวเป็นสิวตัวนี้ก็ช่วยได้เลยค่ะ พวกเนื้อเจลพวกเนี้ยทาง่ายทาแล้วจะเย็นผิวสบายผิวดีนะคะ เออเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนที่ผิวกายแห้งเหมือนไอตา ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเหมาะมากๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมกีวีด้วยจ้ะเนี่ยอย่างพวกข้อศอกนะคะ บางคนจะแบบข้อศอกแห้งหรือข้อศอกด้านๆหรือว่าดำๆทาตัวนี้เนี่ยช่วยได้มากๆ เพราะเขาเติมน้ำให้กับผิวแบบเต็มที่มากๆเลยค่ะ ซองละ สี่สิบเก้า บาทเองนะคะ ทุกคนถูกมากๆ ถ้าเกิดใครลังเลไม่รู้จะซื้อสูตรไหนซื้อสองสูตรไปเลยก็ได้ เพราะว่าซองนึงเนี่ยได้ปริมาณที่เยอะด้วยซองใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลย เพราะว่าเขาทำมาให้ทาหน้าด้วยทาตัวด้วยคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับงานผิวนะทุกคนไอตาซื้อมาเยอะมากดูสิ จะมีตัวนี้ Maybelline Fit Me ที่ตาใช้อยู่ตลอด แล้วก็สีเขาพอใช้ได้กับผิวไอตาก็เลยซื้อมาเป็นแบบเผื่อว่าไม่มีใครใช้ได้ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องให้โอกาสทุกทุกคนเขาได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาลองป้ายดูเนาะว่าตัวไหนที่สีมันจะพอไหวกับผิวไอตาบ้างนะคะ ทุกคนคะ อันนี้สี่อันนะคะที่ตาลองปาด จะมีอันนี้ที่ตาแกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาเขียนว่าเบอร์ศูนย์หนึ่ง Light Beige ไอตาคิดว่าไอตาไม่น่าจะใช้ได้อยู่แล้ว ตัวนี้จะดูเป็นสีที่เข้มแล้วก็ออกเหลืองมากที่สุดนะคะ อันที่สามคืออันนี้ค่ะ มา ถ้างั้นเราใช้ตัวนี้เนาะเป็นสีศูนย์สอง Light Beige เหมาะสำหรับผิวขาวโทนเหลือง ใช่หรอแม่ ใช่หรอทุกคนคะขอโทษทีเมื่อกี้ตาพูดผิดนะคะ อันนี้จะเป็นอันที่เราจะใช้นะคะ นี่อันนี้เลยนะจ๊ะ Sis to Sis นะคะไฮยาลูรอนนะ เป็น สี เอ็น สอง ขาวเหลืองหรอ ฉันใช้ สี เอ็น สอง หรอ คือมันก็ไม่เชิงว่าเข้ากับผิวตานะ แต่คือมันเข้ามากที่สุดถ้าเทียบกับอันอื่นๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเราลองทาดูเนาะสักครึ่งหน้าดูว่า ถ้าเกิดมันขาวก็หน้านิดนึงก็อาจจะต้องใช้การ contour ในการร่วมด้วยช่วยกันนะนะคะ เกลี่ยง่ายดีอะเนื้อมันมีความเหลวประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่เหลวเวอร์เกิน แต่ก็ไม่แห้งเกิน คือมันมันขาวอ่ะ การ contour น่าจะช่วยได้ ไม่น่าจะถูไม่กลับ น่าจะยังพอทำได้ แต่ผิวดูดีขึ้นนะ ผิว ดูแบบเรียบเนียนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติอะดูเหมือนผิวที่สุขภาพดีอะเพราะว่ามันเป็นรองพื้นไฮยา แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย อันนี้คือเสร็จแล้วหนึ่งหน้านะคะ คือหน้ามันก็ขาวก็คอขึ้นมานิดนึงแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ดูน่าเกลียดนะ มันดูกระจ่างใสขึ้นนะเออเออเออใช้ได้เลยนะเนี่ย แล้วก็เนี่ย finish ผิวคือมันไม่มันนะคะ มันไม่มันอะมันมันไม่ติดออกมาเลยอะเฮ้ยจริงๆเอ้ยตอนนี้มันเริ่มเซ็ตตัวแล้วอะมันมันไม่ค่อยวอกอะมันน้อยลงแล้วอะโอเคโอเค ในหมวดของคอนซีลเลอร์จะจะใช้เป็นตัวนี้นะจ๊ะของ U Star นะคะเขาเขียนว่า Cover All Concealer นะคะ ชื่อสี Natural Beige นะคะ แล้วว่าเขาบอกว่าปิดรอยสิวได้ผิวไม่อุดตัน นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ตาหยิบตัวนี้มาซื้อตัวนี้มา เพราะว่าตอนนี้เราก็เป็นสิวอยู่เนาะเราก็ไม่อยากให้มันอุดตันอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบแพ็กเกจน่ารักมากเลยอะ แพ็กเกจเหมือนแบบเครื่องสำอางทั่วไปเลยอะที่ไม่ใช่แบบเครื่องสำอางเซเว่นอะเข้าใจปะแต่อันนี้คือมาเป็นแท่งแบบเป็นเป็นแบบ applicator ปกติเลยอะใช้ได้ง่ายเลยนะเนี่ยสีก็ขาวกว่าผิวไอตานิดนึงแหละแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายก็เข้าใจเนาะว่าในวงกว้างคนเขาก็อยากจะผิวขาวเขาก็เลยนิยมใช้ บี บี หรือแป้งที่สีแบบค่อนข้างสว่างอะไรเงี้ยไอตาก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเซเว่นบ่อยนักแต่ก็ไม่ลืมที่จะหยิบพวกงานผิวมาลองใช้มาลองปาดให้ดูกันเหมือนอย่างวันนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่ผิวเหมือนเราเขายังแบบน่าจะอยากเห็นคอนเทนต์อะไรประมาณนี้อันนี้คือเกลี่ยคอนซีลเลอร์แล้วไอตารู้สึกว่าคอนซีลเลอร์ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะถึงแม้ว่าจะสีขาวไปหน่อยแต่ว่าพอเกลี่ยแล้วอ่ะไม่เป็นคราบเลยแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยไม่เป็นเส้นไม่เป็นคราบโอเคเลยปกปิดถือว่าโอเคปานกลางไม่ได้ปกปิดแบบหนาตึบอะไรซะทีเดียวแต่ว่าเออใช้ได้นะงานผิวถือว่าโอเคแป้งเซตผิววันนี้จะใช้เป็นแป้งตัวนี้นะคะเป็นแป้ง Envy นะคะของพี่สายป่านตัวนี้เนี่ยตัวที่ขายในเซเว่นเนี่ยจะเป็นเบอร์สองแต่จริงๆแล้วแป้งแบรนด์นี้เนี่ยเขามีเบอร์สามด้วยส่วนตัวตาใช้เบอร์สามนะคะแต่ว่าในเซเว่นมันไม่มีเบอร์สามก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคในการใช้แปรงปัดวนๆนะคะเพื่อให้ผิวมันดูไม่ทึบแล้วก็ไม่ขาววอกจนเกินไปนะคะนี่พอเปิดออกมาเขาก็จะมีพับแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดออกมาเจอกระจกแล้วเจอพับเอาแล้วแป้งอยู่ไหนอะ แป้งอยู่ไหนวะ
พับแบบนี้นะ
อ๋ออ๋อโอ้ยความโง่ เจอพับพอเอาพับออกก็จะเจอแป้งโอ้ยความโง่ เดี๋ยวแต่จะใช้แปรงในการลงนะคะมันจะได้ผิวมันดูไม่ทึบจนเกินไปยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเขาไม่นิยมแต่งหน้าผิวที่แบบตึบๆแล้วถึงแม้ว่าเราไม่อยากผิวตึบแต่เราก็ยังจำเป็นในการลงแป้งหลังลงรองพื้นเพราะว่าเขาจะช่วยผนึกกำลังการเซตผิวให้คุมมันติดทนอยู่นานแล้วก็เซตให้รองพื้นเนี่ยอยู่นานด้วยนะคะ เรียบร้อยงานผิวในวันนี้นะคะโอเคนะจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเนียนขนาดนี้แต่พอมันหลายอย่างรวมกันมันผนึกกำลังกันอะมันเลยกลายเป็นว่าแบบเป็น feel หน้าเป๊ะเลยอะเฮ้ยเฮ้ย contour ที่เซเว่นเนี่ยตาหาไม่เจอเลยนะคะไม่มีเลยตาก็เลยขออนุญาตใช้เป็น contour ที่ตาใช้อยู่ปัจจุบันนะคะในการ contour ลุคนี้ต่างหูเนี่ยยังไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวค่อยใส่หลังแต่งก็ได้นะคะก็สารแนอยากจะใส่แล้วก็ทำให้การแต่งหน้าวุ่นวายเปล่าๆนะจ๊ะเคาะกอกแกกกอกแกกกองแกงกองแกงเปล่าๆ พอเรา contour หน้าเสร็จนะหน้ามันก็จะดูมีมิติมากขึ้นมันดูแบบมีแก้มมีเงาจมูกมีสันเป็นคมเส้นผมแล้วก็ทำไฮไลท์กระเป๋าก็คอคอได้กางเกงก็ยีนรีวายจะเรียกลำใหญ่คิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดี งานคิ้วนะคะไอตาได้ตัวนี้มาน่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะของ Baby Bright นะคะเดี๋ยวเราแกะดูเลยคือแพ็กเกจเขาน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นสีเนื้อเนื้อนะจ๊ะพอเปิดออกมาอู้ได้ทั้งคิ้วได้ทั้งไฮไลท์ด้วยนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยจะเป็น palette เบอร์สอง Medium Brown นะคะเขียนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวไอตาจะใช้เป็นสีนี้เข้มๆหน่อยละกันนะคะเขามีแปรงมาให้ด้วยแต่ไอตาขออนุญาตไม่ใช้ละกันขอใช้เป็นแปรงที่ไอตามีเพราะว่าอยากจะให้มันถนัดมือกลัวว่าเดี๋ยวพอมันไม่ถนัดมือเดี๋ยวมันจะออกมาบ้ง <laughs> อุ้ยตัวที่เป็นสีอ่อนคือสีออกน้ำตาลแดงมากดูดิมันจะทำให้คิ้วไอตาดูตลกถ้าคนที่เส้นคิ้วเป็นแบบเส้นสีอ่อนอะมันจะยังพอย้อมได้ ไอตาใช้แปรงหัวแบนๆแบบนี้นะคะจิ้มพวกแบบรองพื้น <laughs> หมดแล้ว รองพื้นหรือคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยมาตัดขอบนะจ๊ะให้คิ้วมันดูคมต่อไปตาได้ตัวนี้มานะคะเป็นที่ปัดแก้มของ Baby Bright นะคะสีจะออกแบบเหมือนจะพีชพีชส้มๆหน่อยไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองแกะดูกัน พอปัดเสร็จเรียบร้อยนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะมีวิ้งในตัวเล็กๆแต่พอปัดออกมาสวยดีนะคะอันนี้เป็นสีเบอร์สี่ Baby Peach นะคะรู้สึกว่าถ้าเอามาทาตาก็น่าจะสวยเหมือนกัน ลงบนเปลือกตาสีก็สวยดีนะแต่ว่า pigment มันมันไม่ค่อยฟุ้งกระจายอ่ะมันแอบเป็นก้อนๆนิดนึงพอ blend แล้วมันไม่ไปตามที่ต้องการเสร็จแล้วไอตาจะใช้ <laughs> ตรงนี้นะคะมันเป็นรองพื้นที่เราใช้วันนี้แหละไอตาจะเอามาลงตรงกลางเปลือกตานะคะเพราะว่าตรงกลางไอตาจะเอาสีอื่นลงไอตาก็เลยเอาทับเพราะว่ามันจะได้ปิดสีพีชที่เราลงเมื่อกี้ไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วจะใช้สีนี้นะคะที่เป็นสีขาวเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทาออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างประมาณไหนวันนี้เนี่ยเป็นลุคที่แบบเป็นการทดลองทั้งหมดเลยนะคะเป็นสีขาวที่ไม่มีมิติเลยขาวแบบด้านๆอะตอนแรกดูเหมือนจะมี glitter หน่อยๆแต่ก็แบบไม่มีมิติเลยจ้ะ อายไลเนอร์แต่จะใช้ตัวนี้นะคะ Maxi Black ของ Mistine เก่ามากและตาซื้อมาตั้งนานมากแล้วตัวนี้ก็ได้มาจากเซเว่นเหมือนกันค่ะ ตาไปติดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าตาล่างมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ส่วนปากเนี่ยได้มาสามอย่างเดี๋ยวเรามาลองแกะสวอตดูกันดีกว่าว่าสีไหนจะเป็นประมาณไหน ตัวนี้นะคะของ U Star น่ารักดีนะคะแพ็กเกจรู้สึกว่าจะเหมือนกับอันนี้เลยนะจ๊ะ นี่ตัวคอนซีลเลอร์ที่เราใช้แล้วก็เอาต่อกันได้ <laughs> น่ารักดีนะ ตัวนี้จะเป็นสีศูนย์หนึ่งนะคะ Coral Again น่าจะจากชื่อก็น่าจะออกส้มๆนะคะ เป็น tint นะคะ ทาปากได้ ทาแก้มได้หอมด้วย ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะคะของทานะคะ แบรนด์ของพี่ฉัตรนะคะตาได้มาเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งออกส้มแล้วก็เบอร์ศูนย์สามออกชมพูนะคะ เดี๋ยวลองปาดทั้ง lip tint กับ lip serum ให้ดูเลยนะคะอ่าอันนี้จะเป็น lip tint นะคะ สีส้มชัด lip serum จะเป็นสีออกอ่อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้กันเบอร์สามนะคะ อันนี้สวยมากชอบมาก lip tint จะเป็นออกแดงเลย แล้วก็ lip serum ออกชมพูอ่อนๆ เดี๋ยวจะใช้เป็นอันนี้ดีกว่า เป็นสีที่แบบรู้สึกว่าถูกจริตนะคะ จะเอาตัว lip tint ทาด้านในแล้วก็ lip serum ทาด้านนอกนะคะ แค่นี้แค่นี้พอ ถ้าไม่พอค่อยเติมทีหลังเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอา lip serum ทาต่อให้ทั่วปาก ให้ปากมันดูแบบฉ่ำๆเนี่ยสวยดีเนาะ สวยมากเลยอะเป็น feel แบบเย็นๆที่ปาก ตอนนี้คือแบตกล้องใกล้จะหมดแล้วนะคะ แบตกระพริบเตือน เดี๋ยวตอนนี้ขอไปชาร์จกล้องแล้วก็ทำผมให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันจ้า กลับมาแล้วนะคะนี่นะคะก็เป็น finish look นะคะของวันนี้นะคะแต่ก็เอาอายไลเนอร์นะคะเติมไฟ <laughs> ทำให้มันดูแบบดูมีอะไรอ่ะ เออ ก็หวังว่าลุคนี้เพื่อนๆจะได้เอาไปแต่งตามกันนะจ๊ะ ก็ใช้เครื่องสำอางจากเซเว่นเลยนะจ๊ะ โดยเป็นส่วนมากนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่แบบมันหาจากเซเว่นไม่ได้ก็แบบ contour หรือเติมหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นงานผิวหรือว่างานรายละเอียดใดๆจากเซเว่นทั้งหมด เอามาแต่งให้เป็นลุคแบบว่าซนๆแสบๆ เผื่อเอาไปแต่งถ่าย TikTok กันให้มันดูแบบมีอะไรในช่วงกักตัวนี้นะจ๊ะ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีนะจ๊ะ ก็ใช้เครื่องสำอางเซเว่นละกันเนาะ จะได้แบบว่าประหยัดเงินไปด้วยวันนี้ตาก็มาแต่งให้ดูกันในลุคนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกัน ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนะให้ตาหน่อยนะจ๊ะนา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 ออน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 นะคะ กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอต่างๆสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You want it bad, so just give me what I deserve.